อันนี้รองพื้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ อันนี้ก็เพิ่งทำอันนี้ อันนี้คิวทำสีเดือนมิถุนา
โอ้
แต่เราไล่เก็บรายละเอียดข้างนอกให้เขาก่อน เขาอยากทำสีขาวเนี่ยแหละครับ
อันนี้เขาจะทำเป็นสีอะไรสีนี้เลยพี่ อ่าเป็นออกแบบไข่ไก่ไข่ไก่เนาะไม่ถึงกับขาวแบบไม่ถึงกับขาวจั๊วะหม้อน้ำนี่คือ
มะนาวอลูมิเนียม สั่งตัดเฉพาะที่นี่เลย
อืมจะได้ไม่ต้องเป็นสนิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เราเราต้องดึงปัญหาออกให้หมด แล้วก็จบกันเลย
อืมอืมอืม
อย่างแอร์เนี่ย นี่คือมีแอร์มีสองแผงนะ
ครับผม
แอร์อุณหภูมิบ้านเราตอนนี้ร้อนแผงเดียวเอาไม่อยู่ ต้องสองแผง
ไม่เหมือนสมัยก่อนละ
เนี่ยดูสีที่เราทำออกมาเห็นไหม
ครับ
มันจะเหมือนกับสีที่มันเปียกน้ำ
อืมอืมใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเงาเงา
ไม่ใช่ว่าเอาเลกเกอร์อัดอัด <laughs> ไม่ใช่โหนี่ถ้ามาได้มาเห็นตอนขั้นตอนการเตรียมผิวจะบอกโอ้โหต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอพี่บอกอืมจริงๆกว่าจะเข้าห้องนี้ได้นี่ไม่ธรรมดาต้องใจเย็นอย่างเดียวชนมายับเลยนะ
อันนี้ชนไหมพี่
ชนมายับเลย
นี่เราเคาะเหรอครับ
เราเคาะเคาะยืดตรงนี้ออกมาเพราะว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นส่วนหลักเราหาเปลี่ยนไม่ได้เราต้องดึงเขาออกมา
เคาะออกมา หาไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไอ้ใช่ไอ้ส่วนนี้มีเปลี่ยนเราก็เอาส่วนนี้เปลี่ยนใส่เลย
มันมันสามารถตัดมาจากตัวอื่นได้ไหมถ้าเราหาได้อะไรเงี้ยพี่หรือว่ามัน
ก็ต้องเสียรถนั้นหนึ่งคันเลยนะ
อ๋ออ่าอ่าเขาไม่อ่าเอาเข้าใจแล้วพี่
เออเราต้องเสียรถนั้นหนึ่งคันเลย
สู้เราเก็บ body ไว้ทำรถคันอื่นดีกว่า
ใช่
เออก็จริงนะเลยเมื่อรถคุณชนมาเนาะ
ใช่
อืมอืม
ซอกแซกมุมอับมันเยอะ
อืม ครับ
ซึ่งเราต้องลงกระดาษทรายให้ถึงหมดเลยถ้าไม่ถึงจะลูบลองมือลูบได้จะไม่เรียบเนียนอย่างเงี้ยนะ
อ่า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 ครับ
จะสะดุดมือถึงบอกว่าฟังดูเหมือนง่ายไม่ง่ายพี่อยากทำอย่างเงี้ยนานมากต้องรอ
อืม ตัดสินใจยากไหมพี่ตอนแบบตอนเริ่มแบบกะเอาวะกูทำเองก็ได้อะไรเงี้ย
พี่ ยากไหมเหรอ ยาก ไม่ใช่ว่าแต่จะทำทำอู้ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะทำได้
ใช่ใช่ดิพี่
กว่าจะเจอพี่คนนี้พี่ยังทนลองอยู่อายุขนาดเนี้ยเขาจะทำให้เราได้เขาจะต้องใจเย็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาใจร้อนแล้วเขาจะทำได้ต้องใจเย็นๆต้องขัด
ครับ มันมันเฉพาะเฉพาะรุ่นเลยนะ
ใช่
ของเลือกคน
ของเลือกคน ไม่ใช่ใครก็จะรังสรรค์ขึ้นมาได้ หลายคนเขาชอบพูดพี่ทรงพูดนะโอเวอร์ทำได้อ่าลองเลยเชิญ
อืม
จริงเหรอพี่ลุงลอกอ่ะจริงครับ ไม่จริงอะมันไม่ได้สภาพออกมาอย่างนี้หรอกครับ จับแล้วมันก็จะเป็นคลื่นหมดเลย นี่เราจับแล้วเนียนมือไปหมดแล้วนี่คือเก็บห้องเครื่องก่อนต่อไปเราก็จะเก็บรอบคันทั้งหมด
ครับ อืม
อันนี้พื้นฐานสีเดิมดีถ้าอะไรพื้นฐานสีเดิมของโรงงานดีเราอย่าไปแตะเขาสีเดิมของโรงงาน
อ๋อ
ดีที่สุด
ครับ
รวมถึงอู่นี้ไม่มีสิทธิ์ทำสีเดิมได้เท่ากับโรงงานทำเพราะว่าตอนนั้นคือสีอบ
อืม อืม
ความอุณหภูมิสูง
ใช่ครับอุณหภูมิสี
ไม่มีทางที่ไหนบอกว่าโอ๊ยฉันเก่งคุณโม้หมด
อืมจริงครับพี่
อันนั้นเขาอบอบกันเป็นร้อยองศาสี
ใช่ แล้วการพ่นเสมอด้วย
ใช่
ครับใช้หุ่นยนต์
ใช้หุ่นยนต์พ่นไม่ใช้คนพ่นไม่มีทางครับฉะนั้น เวลาที่รถไม่เกิดความเสียหายจนถึงเหล็กหรือไม่พองไม่เสียหายเนี่ยอย่าไปแตะ
มันดึงกลับคืนมาสมมติอย่างอันไอ้พวกชั้นแลกเกอร์ที่เคลือบผิวมันร่อนไปแล้วแล้วมันเริ่มแบบอย่างของผมเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยพี่
ไม่ได้งั้นต้องลอกทิ้งหมดเลย
แบบนี้ต้อง เราต้องที่หมดเลยอ๋อ
ลอกจนถึงเหล็กเลย
ไม่สามารถแบบมาขัด เฉพาะส่วนไม่มีละ
ไม่ได้
แต่เราเลือกเป็นชิ้นเอา
ใช่ครับ อันไหนที่จำเป็นต้องรื้อทิ้งรื้อทิ้งเลย อันไหนไม่จำเป็นต้องรื้อทิ้งก็อย่าไปแตะเขา
อืม
ที่นี่ยังใช้วัสดุเกาะโลหะที่ดีที่สุดจริงๆนะไม่ใช่ว่าแกล้งพูดนะดีที่สุดแพงที่สุด
ครับ
ใจพี่อยากได้พี่อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเพราะพี่ คำนึงถึงทุกคนเขาคาดหวังเหมือนพี่ไง
ครับพี่
เราเสียเงินขนาดเป็นแสนแล้วเราอยากได้อย่างเงี้ยอยากได้ perfect อย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องจัดให้เขา ถ้ามองมุมกลับถ้าเกิดเป็นเราแล้วเราโดนอย่างเงี้ยมั่งอะเราคงไม่มีความสุขหรอก เราคิดว่า
อืม
เราจะจบเรื่องสีแล้วแต่เรามาโดนเงี้ยโอ้โหแล้วเราทำอีกหลายส่วนเข้าไปเยอะแยะไปหมดเลย สรุปเราไงอ่ะเราต้องรื้อออกมาใหม่อีกเหรอ
อืมใช่ใช่ครับพี่
เข้าใจไหม ถึงบอกขอขอทีเดียว
คือเห็นงานดีอ่ะเห็นเห็น process การทำงานอ่ะแบบอ๋อถ้าตังค์ไม่พอไม่เดี๋ยวหาตังค์มาจ่าย <laughs> ดีกว่า
อืม
<laughs> ดีกว่าที่แบบว่าถ้าถ้าเราไปเห็นงานที่มันไม่ดีอ่ะพี่แม่งเอ้ยกูไม่นะกูไม่ถึงแสนแน่เนี่ยถ้าทำแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแย่กว่าไง
จริงๆอืม อืมอืมใช่ใช่ที่นี่คิวจะยาวมากนี่ถึงบอกเลยนี่เดือนสีเดือนพฤษภามิถุนายนนะ
ใช่พี่ ก็ตอนแรกผมตอนแรกอะที่ผมโทรมาที่แรกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วผมก็ยังไม่ว่างไง
<laughs> เห็นไหม
เออแล้วก็แบบเนี่ยแหละก็จะผมผมเข้าใจผมรู้ตอนนั้นอะปลายปีที่แล้วเนี่ยคิวพี่กลาง กลางปีนี้นะที่แบบคันสุดท้ายจะเสร็จอะโชคดีก็กะว่าเออเนี่ยต้นปีหน้าได้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเราไม่เริ่มก็
ใช่
ไม่ได้ทำสักที
ไม่ได้ทำ
คือเราแบบว่าเรารู้เรามีอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็เออค่อยๆทำ ค่อยๆจ่ายก็ดีกว่า
นั่นแหละครับคือคุม budget ให้อยู่เราเราพอใจตรงก้อนนี้เรามีแค่นี้เราจะทำแค่นี้
อย่างอื่นบางทีบางตัวมันหาเพิ่มได้ทีหลังได้อีก
อ่า ใช่ใช่
แต่เอาตัวรถให้มันจบก่อน
ใช่ คือต่อถ้ารถจบแล้วเนี่ย ต่อไปก็หยิบของใส่ละครับ
ใช่ครับพี่
แล้วคือตรงสิ่งแรกมันจบไปแล้ว ต่อไปนี้ก็คือใส่ละครับ แต่
อันนี้พี่ซื้อไว้หรือว่าเริ่มลูกค้าพี่
มีรถซื้อไว้ทั้งนั้นเลย
ซื้อไว้ทั้งนั้นเลย
อันนี้คือ body ดีทั้งหมดเลย
ครับ
ซึ่งชั่วโมงนี้ไม่ต้องหาแล้วไม่มีแล้ว มีคนมาขอซื้อเยอะแยะไม่ขายหรอก
ว่าอย่างอันนี้ทำไมเขาต้องทำข้างในเป็นดำอ่ะพี่
มัน ก็ในเมื่อมีการเคาะแล้วเห็นไหมมีรอยเคาะเลยไหมในเมื่อมีการเคาะมีโดนไฟแล้ว
อ๋อ
เราต้องเก็บงานข้างใน เพราะทุกคนชอบพ่นเดี๋ยวข้างนอกอ่ะ
ครับครับ
ไม่พ่นออกข้างใน
อ่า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 
อ้าวแล้วเกิดสนิมมันโผล่ไปข้างในออกไปข้างนอกอ่ะ มันก็ดันสีหลุดออกมาอีก
อืม
พี่ก็เลยเก็บให้หมดนอกในเลยจบ
อืม
เห็นไหม
เรียบร้อย
เห็นป่ะ
อ่าฮะ
ทุกคนมาที่นี่เขาเลยต้องยอมไงยอมรอ
อืมอืม
โอ้เขาเคยเห็นงานที่อื่นมาแล้วเขายอมรอไม่ไม่ใช่พูดโอเวอร์นะเมื่อกี้นี้ได้จับแล้วนี่ฝากระโปรงอ่ะ
ใช่ครับ
ผมท้าให้ไปจับรถป้ายแดงเลยไปจับไปสัมผัสจะไม่ได้ไม่ได้ feel นี้กลับมาเลยว่าเอ้ยทำไมมันลื่นอ้าวอันนี้รถป้ายแดงทำไมมันไม่ลื่น
อืม
จะเข้าใจเลย แต่อันนั้นคือขั้นตอนของ robot นะเราเราอย่าไปเปรียบเทียบนะ
ครับพี่ ครับ
อันนั้นคือ robot ทำงาน แต่นี่คือคนทำงาน
อืม
แต่คนทำงานเนี่ยไม่ต้องไปคิดเลยไม่ได้หรอก แต่ robot ทำงานเราต้องยอมว่าเราได้ในระดับหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะอยากจะทำให้ระดับคนทำงาน เราต้องมา coat อีกรอบหนึ่ง
อืม
ป้ายแดงนะ สีเนี่ยต้องมาขัดแล้ว coat อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยไปเคลือบแก้ว
ครับ
มันถึงจะจบ process นี่ไปไปคือเทียบให้เห็นว่านี่ขนาดออกจากโรงงานป้ายแดงนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เอา robot กับคนมาเทียบกัน
อ่าคือพวกสีโรงงานได้ความเสมอ
ใช่ได้ความเสมอได้ความเออสวยโอเคของเราแล้วล่ะ
อ่า
เราอยากจะเอาใสแก้วขนาดนี้
ใช่
เราก็ต้องมาผ่านการ
ใช่
เคลียร์อีกทีหนึ่งแล้วก็ coat ไป
ดีๆก็มาบูมสองปีนี้
ผม ผมก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาบูมขนาดนี้
แต่ผมก็แบบคิดไว้นะว่าแบบมันอาจจะมีโอกาสแต่มันช่วงที่มันราคาร่วงอ่ะเราก็แบบเป็นไงวะ
อืมมัน มันไม่น่าเชื่อมันจะกลับมาได้ นี่เหมือนกันตอนนี้ใช่สองแสนถ้าไม่บูรณะมันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่พอบูรณะเสร็จสิ
ใช่
ฟังกันฟังกันแล้วไม่มีใครเชื่อเฮ้ยมีคนมาให้สี่ห้าแสนมี
มันถึงมีอู่บางอู่ก็ทำรถบิวขายทำรถพวกกระบะสตาร์ด้ามีแถวนครปฐมเนี่ยคือบิวรถเก้าสิบขายเออแล้วก็แบบคนก็ซื้อด้วยนะ
ใช่ใช่ คือเขาเก็บรายละเอียดให้ให้เห็นภาพ
ใช่ ผมว่าตอนนี้อู่มันกลายเป็นเฉพาะเฉพาะกลุ่มก็ส่วนหนึ่งก็มีโอกาสโตได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ทำแบบทุกอย่างเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยก็โตไม่ได้มันเหมือนแบบทำแค่ซ่อมอ่ะ
กล้าพูดได้ว่าอู่เราเนี่ยได้ได้เป็นไอดอลให้อีกหลายๆอู่เขาคิดว่า เออถ้าเราทำดีกับลูกค้า ถ้าเราทำให้จบกับลูกค้าเนี่ย มันเป็นปากต่อปากแล้วก็งานมันก็จะมาเองไม่จำเป็นจะต้องหลอกลูกค้าแล้วเพื่อให้ได้เงินเยอะๆแต่ถ้าเกิดตั้งใจทำงานแล้วงานออกมาดีแล้วงานออกมาสวย
ใช่พี่
เขาก็จะไปบอกต่อเขาชื่นชมรถเขาแล้วนี่เขาก็จะไปบอกต่อคนอื่นให้ชื่นชมรถตัวเองกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หลายหลายอู่ เคยเห็นแล้วเห็นงานหลายๆอู่แล้วดีดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นครับพี่
ใช่ ก็เลยถึงบอกว่าดีใจนะเราตั้งใจทำงานแล้วพองานเราออกมาดีคนอื่นเขาเลยเห็นความดีของเราแล้วก็เลยเอาไปเป็นตัวอย่าง
มีบางอู่ผมเห็นเคยดูคลิปเขาแบบว่าเขาซื้อเก็บหมดเลยไอ้พวกอะไหล่ที่มันเป็นอะไหล่แท้กระจังหน้าอะไรเก็บไว้ก่อนแต่เก็บไว้แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปขายไหนบอกว่าบางที
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่มีใครมาไม่ไม่มีใครเอารถรุ่นนั้นมาทำอ่ะ ก็แต่งใส่รถตัวเองซะเลย
<laughs>
<laughs> แต่ก็มีของไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอคือเก็บเลยแม้แต่สติ๊กเกอร์ยังเก็บ
อืม อ่ะโอ้โหมันหายาก
ใช่
บางทีมันหายากจังจริงๆ ตอนนี้ของมันเริ่มหมดหลายรายการแล้วนะ
ใช่ใช่พี่ผมรู้สึกว่ามันถ้าผมไม่ทำอ่ะของมันเริ่มหาไม่ได้แล้วไง
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะขึ้นไปอีก ขนาดไอเนี่ยไอผ้าใบปิดล้อเนี่ยพี่มันจะมีหลายหลายเวอร์ชันใช่ไหมตัวที่เป็นของแท้ไอของอย่างของเราอ่ะมันเชือกมันขาดไปละแต่จริงๆผ้าใบมันยังดีใช่หาไม่ได้แล้วพี่
โอ้โหคงหาไม่ได้แล้วคงหาไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเป็นของจีนแล้วล่ะ
ใช่ แล้วมันก็จะไม่ได้แบบงานมันจะไม่เหมือนหนังมันจะไม่เหมือ่นกัน
ใช ใช่ หมดแล้วอันนี้หมดแล้ว ถึงบอกตอนนี้เราทำแชสซี body ช่วงล่างอะไรให้มัน perfect นะจบนะ ต่อไปเนี้ย ไปเล่นหาอย่างอื่น อะไรที่หาได้ก็หาซะอะไรยังหาไม่ได้ก็ยังพอหาตัวอื่นมาทดแทนได้
อืม
แล้วมันก็จะไม่มาปวดหัวเรื่องไอ้ตรงนี้แล้วมันจบไปแล้ว
อ้าวอันนี้ก็จะเป็น หลังจากเราแยกชิ้นส่วนแล้วนะครับตัวแชสซีก่อนเลยนะครับเอามายิงทรายก่อน นะ อ่าเอามา ยิงทรายครับก็ทรายนี่แหละนะครับยิงทรายก็คือยิงให้มันขัดผิวสีนะครับเรื่องสนงสนิมอะไรออกแล้วก็ดูด้วยว่า มันผุตรงไหนอะไรมันจะต้องแบบทำอะไรบ้างนะครับนี่คือโครงสร้างก่อนเลยเป็นตัวแรกนะครับ นี่ เห็นไหมเราเริ่มกันตั้งแต่โอ้พี่เขาพี่เขาใส่ชุดเหมือนนี่เลยนะซีรีส์ฟู ชุดไหนวะ <laughs> ไปดูครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะเป็น ผมก็แบบไม่เคยเห็นเหมือนกันเอาจริงๆแล้วนะครับ เห็นแต่เขาพูดพูดกัน ไม่เคยเห็นแบบว่าจริงๆจังๆแบบว่าเห็นด้วยตาไม่เคยเห็น นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการ ยิงทรายนะครับ ก็เขาก็จะเอาเป็นตัว ที่เป่าลมนั่นแหละนะครับ แล้วก็หัว นะครับ แล้วก็มันจะมีสายอันหนึ่งมันก็ไปดูดทรายไว้ ไม่ใช่แบบมันเป็นสายเดียวกันนะ ดูดขึ้นมาแล้วก็เป่านะครับ นี่ นะ อืม ก็เป่าหมดนะครับ เราก็ไม่ได้เข้าไปใกล้แต่กล้องเราพัง แต่ก็ได้เห็นกรรมวิธีครับในการทำก็ทั้งหมดนะครับ ฉีดหมดเลย แม้แต่ตัว body เราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็มีการยิงทรายเหมือนกันใต้ท้อง นะครับ เพื่อดูรอยผุขัดใหม่ให้มันสะอาดขึ้น ทรายที่เอามาใส่ถังยิงนี่เขาก็ต้องแบบว่าเอาไอ้พวกแบบอะไรที่มันจะเป็นที่ไม่ใช่ทรายอะนะครับ ออกไปด้วยนะ อันนี้เนี่ยขั้นตอนของการยิงทรายนะครับ เพื่อขัดผิวนะฮะ ใช้เวลา สอง วัน นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่า มันยากเย็นยังไงนะครับทำไมถึงใช้เวลานานนะครับ อันนี้แหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราก็จะไปถึงในส่วนของการทำสีนะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะครับ ที่เรา ถือว่าเป็น อี พี แรกๆ ยังไงฝากกดติดตามด้วย ใครที่ชอบรถเก่านะครับ ใครที่ชอบรถยุค เก้าสิบ ชอบการบิวรถนะครับ หรือว่าการทำรถอยากที่จะติดตาม อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจในหลายๆ อี พี นี่เป็นเรียกว่าช่วงต้นๆที่เราได้เริ่มต้นทำนะครับ ปาเหลี่ยมหรือ Pajero รถสมบุกสมบัน รถที่ใช้ในการเดินทาง แล้วก็รถที่เป็นตำนานของ Mitsubishi นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ที่ช่อง MassAutoCar เช่นเคยครับ สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ